แอนอรดีองค์ลงขณะรำบวงสรวงปู่ทองคำย่าก้อนทองเรื่องราวเป็นอย่างไรมาติดตามรับชมได้เลยนะครับ ในวันที่ 25 มีนาคม 2565 แอนอรดีก็ได้ไปรำบวงสรวงปู่พญานาคทองคำย่าก้อนทอง ขณะที่ร่ายรำไปนั้นคล้ายๆกับมีอาการองค์ลงบ่เป็นธรรมชาติของมนุษย์ที่จะร่ายรำหลังจากดนตรีจบแอนอรดีนั่งนิ่งๆอยู่นานพอสมควรจนคนที่ ร่วมพิธีได้เข้ามาประคอง ขณะเดียวกันคนที่ร่วมรำบวงสรวงกับแอนอรดีมีอาการองค์ลงกลิ้งกับพื้นคล้ายๆกับเป็นงูหรือพญานาค คนในงานได้มาขอโชคขอลาภกันบ่ขาดสาย ไปเบิ่งบางช่วงบางตอนของการบวงสรวงนี้ได้เลยนะครับ
หวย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 
3 4
3 03ออกแล้วเมื่อกี้
หลานมาแล้วเห็นหลานแม่ยาจ้ะ อยากคุยบ่ คุยกับลูกกับหลานบ่ ดีใจมองได้ดีใจแล้วดีใจแล้ว
โอเคจ้าจ้า
มาข่อยนี่ในลมเด้
อ๋อจ้าจ้าจ้า
ลมใส่ลูก ลม ตาตั้งแต่แล้ว
ของวันนี้ จ้า อย่างอื่นดีเมื่อ ตั้งกระถางลูกก่อนนะ ตั้งกระถางลูกก่อน จ้า
ผู้ขาวบอกคอยคอย
เอาก็ได้
ผู้ขาวมา ผู้ขาวมาสั่ง
จ้า
ว่าเอาเจ้าของไปบ้างเตี้ยบ่
ก็เป็นความเชื่อของบุคคลเรื่องพญานาคปู่ศรีสุทโธย่าศรีปทุมมา ความเชื่อของแอนอรดีนี่เชื่ออยู่แล้วคำเว้าของแอนอรดีบอกว่าต้องรำบวงสรวงปู่ศรีสุทโธย่าศรีปทุมมาทุกปี พอได้ไปขอพรไว้ตอนที่ยังบ่มีชื่อเสียง ตอนนี้ก็มีชื่อเสียงโด่งดังแล้ว เองก็เป็นลูกเป็นหลานของปู่พญานาคปู่ศรีสุทโธย่าศรีปทุมมาจึงเฮ็ดตามสัญญาได้มารำบวงสรวง เพื่อความเจริญรุ่งเรืองในอาชีพการเป็นศิลปินไผมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งไว้เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปคลิปหน้าจะมาพบกันใหม่สวัสดีครับ